ที่จังหวัดตากครับท่านผู้ชมครับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดตากลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงโรงถลุงแร่สังกะสีที่อำเภอเมืองตากเพื่อเตรียมความพร้อมรับกากแร่แคดเมียมกลับหลุมกำเนิดเดิมโดยคำนึงถึงความปลอดภัยไม่เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ นายสุรพลวงศ์สุขพิศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยอุตสาหกรรมจังหวัดตากผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปยังบริษัทเบลแอนด์บียอนจำกัดมหาชนเลขที่ 94 หมู่ที่ 1 ถนนพหลโยธินตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองตากจังหวัดตากซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บกากแร่แคดเมียมที่มีการขนย้ายไปยังโรงงานในสมุทรสาครตามที่ปรากฏเป็นข่าวซึ่งอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนในขณะนี้นะครับโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งของนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้ตรวจสอบดูความพร้อมของสถานที่ที่จะรองรับกากแร่แคดเมียมที่อาจจะถูกส่งกลับจากจังหวัดสมุทรสาครขนย้ายกลับมายังแหล่งกำเนิดเดิมที่จังหวัดตากตามคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมโดยมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทผู้ประกอบการนำตรวจสอบและชี้แจงข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงครับ
โดยจุดแรกนะครับได้ตรวจสอบที่บริเวณบ่อกักเก็บกากแร่แคดเมียมบ่อที่ 5 ซึ่งจากทั้งหมดเนี่ยมี 7 บ่อนะครับซึ่งได้มีการเปิดบ่อขุดกากแร่ออกไปแล้วทั้งหมด ซึ่งสภาพของพื้นที่บ่อก็ยังมีความสมบูรณ์ตามมาตรฐาน ส่วนจุดที่ 2 เข้าตรวจสอบบ่อที่ 4 ครับที่ได้เปิดบ่อและขุดกากแร่ไปแล้วบางส่วนประมาณ 1 ใน 3 โดยที่บ่อนี้มีการปิดประกาศคำสั่งของอุตสาหกรรมจังหวัดตาก ลงวันที่ 4 เมษายน 2567 ยึดอายัดกากแร่ไว้ตามพระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช 2535 ในการห้ามเคลื่อนย้ายกากแร่อย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ครับก็ยังได้มีการกำหนดให้ผู้ประกอบการนำผ้ายางพลาสติกมาปิดคลุมบ่อไว้ และให้ขยายเขตกั้นบ่อที่ขุดออกมา เพื่อป้องกันการรั่วไหลและการฟุ้งกระจายของแร่ในระหว่างรอการเคลื่อนย้ายแร่กลับมายัง จุดกำเนิดเดิมครับ จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่คลายความกังวล เนื่องจากว่าคณะทำงานของจังหวัด จะดำเนินการตรวจสอบ และดูแลการปฏิบัติการเคลื่อนย้ายกากแร่มาฝังกลบที่แหล่งกำเนิดทั้งสองบ่อในจังหวัดตากอย่างเข้มงวดและเข้มข้น โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ตามมาภายหลังครับ